ประกันรถยนต์มีให้ซื้อให้คุณพอใจ คุณห่วงใย
ครับก็เป็นการทดสอบเครื่องเสียงของประถมบันเทิงศิลป์สำหรับวันนี้ก็ เล่นอยู่ที่ บ้านนาอานนะครับสำหรับวันนี้อยู่ที่เมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูการทดสอบสัญญาณแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาวัดดูความแรงนะครับว่าออกมาอัดออกมากี่เดซิเบลนะครับสำหรับ การทดสอบของ ประถมบันเทิงศิลป์วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวัดกำลังแรงอัดของพลังเบสนะครับให้ท่านสมาชิกได้ชมกันนะครับ เราจะมาดูว่าแรงอัดเบสของประถมบันเทิงศิลป์สำหรับลำโพงคู่นี้นี่ จะออกมาระดับไหนนะครับผม เช็คดู สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นชุดยกนะครับเป็นชุดไฮดรอลิกนะครับบางท่านบอกให้ผมเวลามาถ่ายคลิปให้พูดอีสานหน่อย ครับต้องประทานอภัยหลายๆด้วยครับผมเว้าอีสานบ่เป็นครับคนเลย เว้าอีสานบ่เป็นก็เลยเว้าได้แต่เว้าเลยนี่แหละครับ ถ้าเว้าอีสานมันก็จะออกเพี้ยนๆจักหน่อยเด้อครับก็ยังไงยังใสก็ต้องขออภัย สมาชิกด้วยครับเว้าอีสานบ่ได้ครับ เดี๋ยวก็ขออนุญาตนะครับเอาเป็น พูดแบบเข้าใจกันง่ายๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัด กำลังวัตต์ของวงประถมบันเทิงศิลป์ว่าสัญญาณเสียงที่ออกมากี่เดซิเบลนะครับเราจะมาวัดกันดูนะครับ เดี๋ยวเรารอจังหวะก่อนนะครับรอจังหวะก่อน ตอนนี้ก็กำลังจะ test กันอยู่นะครับ test กลองนะครับ test เบส test กลองกันอยู่นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ มีคนเยอะอยู่นะครับ
ฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค
ประมาณ106เดซิเบลนะครับตอนนี้เราทดสอบดูว่าดูกำลังวัตต์ ดูความดังความแรงนะครับ การทดสอบสำหรับ เดี๋ยวเราจะมาวัดกำลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทดสอบกันดูฟัง เดซิเบลดูว่าแต่ละข้างของ ประถมบันเทิงศิลป์นี่จะมีแรงอัดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ความดัง ของสัญญาณเสียงจากลำโพง1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 12นะครับตู้เบส12แล้วก็12 คูณ 12นะครับตู้กลางแหลมก็1 2 3 4 12เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู ทดสอบดูนะครับ จะเป็นหลังจากที่เราฟังเสียงแล้วเราก็มาดูระบบไฟสักเล็กน้อยนะครับ ระบบควบคุมไฟ นี่ ชุด LED backlight ครับชุด LED ควบคุม LED เรามาดู mix ตัวละ 1.5 ล้านกัน นี่ยืนอยู่กลางเวทีเลยนะครับ